เราพาไปชมบรรยากาศห้างแทบแตกของเมื่อวานนี้กันนะคะ กับการไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ดังหลุยส์วิตตองของพัคโบกอมค่ะ ทันทีที่พระเอกเกาหลีสุดฮอตพัคโบกอม ปรากฏตัวในงานแฟชั่นโชว์หลุยส์วิตตอง Fall Winter 2022 Men Spin-off Show ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ดังสนั่นเลยละค่ะ งานนี้บรรยากาศหน้างานเนี่ยคึกคักสุดๆนะคะ เพราะว่ามีเหล่าแฟนๆ มารอเจอพระเอกขวัญใจกันอย่างมากมาย ซึ่งพัคโบกอมก็หล่อออร่ากระจายเลยละค่ะ พร้อมส่งรอยยิ้มละมุนนะคะ ที่ได้ทักทายแฟนๆ และก็สื่อมวลชน ก่อนที่จะถ่ายภาพก่อนเข้างานเพื่อไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ที่ด้านในค่ะ และสำหรับแฟนๆ ของพัคโบกอมนะคะ ที่กำลังคิดถึงผลงานซีรีส์ของเขา ทาง Monomax ก็ไม่รอช้านะคะ ได้นำซีรีส์เกาหลีเรื่องดังอย่าง Love in the Moonlight ลิขิตรักใต้แสงจันทร์มาให้ได้รับชมความคลั่งรักขององค์รัชทายาทอียองกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งพากย์ไทยและซับไทยให้ได้ติดตามกัน งานนี้แฟนคลับพัคโบกอมห้ามพลาดเลยนะคะ
นางเป็นใครกัน แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดถึงเห็นเจ้าเหมือนกับใครบางคน ข้านะรู้ตัวว่าข้าชอบเจ้าเข้าแล้ว